สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทุกหมองทุกบอนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
แกเคยขึ้นมา
<laughs> เอาบอกสร้างเอา เอา เอาลงสร้างลง
เอาคุณนะคุณนี่เอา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 
เฮ้ย เอามาแล้วมาแล้วลืมหูดซิบ ฮึบ ฮึบ ลืมหูดซิบผู้ใดเขินกันแน่โอ้ อานานานา หูดซิบลืมหูดซิบลืมหูดซิบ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  ตำหุ้งความเตะ ป้าดโถ เออเอาคือวางสั้น โอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แซ่บเลย
อืมบ่แซ่บ ซื้อไว้ไว้กรุงเทพเพิ่นนอสามห่อพุ่น จมนี่ยังโดน จมนี่ยังแม่ แม่จมเฮ็ดหยัง แอนคุยปานดาราโกสปะหูทาโลแน่นออายสั่งบอยอยากอาย <laughs> นำผู้สาว บอยอยาก อายนำผู้สาว เอาเห็นสิดูเห็นจังสิดู หนู หนูเห็นสิ นี่มันขายยา โอ้ โอ้ยบ่เป็นขาช้าง โอ้ยตาย ท่าเต้นไหมงับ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  ฮึบ เอาเอามาขันสร้างเอาสร้างรอดเข้าไปรอดเข้าไปเออ เออ เออ ฮะ สร้างกับว่าอาบน้ำเอามา
โอ้
เอ๊ะ
ไม่น่าล่ะ
เอ๊ะสร้างกับน้ำก็อาบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่น่าล่ะ เอาไปกับไป
เอาเอาไปเอาฮึด ฮึด ฮึด
อีไฟ อีหยังตีขายล่ะ
เดี๋ยว
โอ้
อาบน้ำก็ได้โอ้อันอันอันกินข้าวก่อน โอ้ยเนาะลูกสร้างอืม
ร้อนเนอะเนาะ
เอาไป รอด นั่นชื่อเขตแฟนเจ้าของ ปาดมึงเนี่ยพี่น้อง คุณน่ะ ตำบักพริกแห้ง แม่ต้มข่า
ผงก็ตำให้มาใช้ผงที่เราได้แม่จะข่อยกินบ่กินผง
เออ
กระดูกอ่อน
อืมเขาข่อยว่ากินผง อืม แม่แกล้งบ่
แจ้งแล้ว แจ้งแล้ววันนี้
มึงเนี่ย แม่มาตั้งกรุงเทพ
บ่กินผงชูรสกระดูกเป็นโรคกระดูกผุ
อืมอืม นี่นะ ทอดปลาทูปลาทูไง ขอบคุณด้วยค่ะได้กินห่อขอนแก่นกัก นี่นะ ต้มข่า นี่โอ้เขา เขาเขาเหนียว เขาแข็ง